สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ป หก กับครูอ้อมกันนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำงานของระบบย่อยอาหารค่ะ การทำงานของระบบย่อยอาหารนั้นจะเริ่มต้นที่ปาก The mouth ภายในปากมีฟันทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดที่เล็กลงและต่อมน้ำลายจะทำหน้าที่ในการขับน้ำลายออกมาเพื่อย่อยอาหารประเภทแป้งดังปฏิกิริยาเคมีต่อไปนี้ค่ะ แป้งถูกย่อยด้วยเอนไซม์อะไมเลสได้มอลโทส กระเพาะอาหาร The stomach จะผลิตน้ำย่อยเพื่อย่อยอาหารประเภทโปรตีนแล้วส่งไปยังลำไส้เล็กดังปฏิกิริยาเคมีต่อไปนี้ค่ะ โปรตีนถูกย่อยด้วยเอนไซม์เพปซินได้เพปไทด์สายสั้นๆนมถูกย่อยด้วยเรนินได้กรดอะมิโน เมื่ออาหารมาสู่ลำไส้เล็ก The small intestine จะมีการผลิตน้ำย่อยเองเพื่อย่อยน้ำตาลและได้รับน้ำดีที่มาจากตับน้ำย่อยที่มาจากตับอ่อนนอกจากนี้จะมีการกระตุ้นให้ตับอ่อนผลิตโซเดียมคาร์บอเนตซึ่งมีฤทธิ์เป็นเบสออกมาเพื่อย่อยอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดที่ส่งมาจากกระเพาะอาหารและจะทำให้อาหารมีขนาดที่เล็กที่สุดจนสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ดังสมการต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ไดแซคคาไรด์น้ำตาลโมเลกุลคู่ได้แก่มอลโทสถูกย่อยด้วยเอนไซม์มอลเทสได้กลูโคสและกลูโคส แลคโทสถูกย่อยด้วยแลคเทสได้กลูโคส และกาแลคโตส ซูโครสถูกย่อยด้วยซูเคสได้กลูโคสและฟรุกโตส สอง โปรตีน เพปไทด์ถูกย่อยด้วยเอนไซม์เทปซินได้กรดอะมิโน สาม fat ไขมันหรือลิพิด emulsifier fat ถูกย่อยด้วยเอนไซม์ไลเปสได้กรดไขมันอิสระและกลีเซอรอล เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะสำหรับเรื่องการทำงานของระบบย่อยอาหารครูหวังว่าเด็กๆจะกลับไปทบทวนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ